แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้องรอ
โอ้โห เอ็ม แม่หม่องไหมอะ เปิดประตูเอ็ม
เอ้วมาเปิดเสียบจมูกตัวเอง
หืม
จิตใจที่มัน <laughs> มันอะไร
อืมไม่เป็นไรเอ็ม พี่เข้าใจ เอ็มนี่กดเปิดยังไงเอ็ม
ทำเป็นลับไหมล่ะ
<laughs>